ให้บอกว่าสติ๊กอยากจะมีลูกด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวางแผนกันไว้ว่าประมาณปีหน้าค่ะ
ขอ แต่ความจริงเขาบอกว่าอยากจะมีลูกมาตั้งนานแล้วขออยากจะมีลูก มาตั้งนาน
ขออยากจะมีมานานแล้วค่ะ
นั่นน่ะสิพอไม่มีก็เลยไปเลี้ยงหมาเป็นลูก 24ตัว
ใช่ค่ะ <laughs> แมนค่ะแมนค่ะคือจริงๆแล้วน้องบีมีลูก3คนแล้ว
อ่า
นะคะแต่ว่าอยู่ที่ต่างประเทศกับสามีเก่านะคะและทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะ เธอไม่ต้องมีลูกก็ได้นะแต่เธอไปเอาลูกกลับมาอยู่กับพวกเราได้ไหมนะคะแต่ทีนี้เรามองถึงแบบว่าลูกได้เริ่มต้นชีวิตอยู่ที่นู่นลูกเองก็สุขสบายดีบวกทั้ง
อืม
การเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตที่นู่นเขาก็โอเคเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่ที่นู่นนะคะ
ที่ออสเตรเลียนะฮะ
ที่ออสเตรเลียค่ะ
โอเค
ก็เลยบอกเขาว่าเมื่อถึงเวลาลูกคงจะกลับมาเองลูกก็บอกว่าถ้าเกิดว่าจบอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะกลับมาแต่ทีเนี้ย เขาเลยบอกว่าถ้างั้น ก็มีด้วยกันไหมอีกสักคนนึงหนูก็เลยบอกว่า แต่ก็คุยทุกปีนะคะหนูก็บอกปีหน้ามา8 ปีแล้ว
<laughs>
หนูก็บอกว่าปีหน้าปีหน้าเขาก็โอเคโอเคแล้วทีนี้เขาก็บอกกว่ามึงจะมีลูกกูขอเลี้ยงหมาก่อนนะ
อืม
<laughs> อะไรแบบนี้นะอย่างนี้ค่ะแต่จริงๆแล้วคือปีนี้เราตัดสินใจ
<laughs>
plan กันจริงๆนะคะว่าปีหน้าค่ะ จะมีให้เขาสักคนหนึ่งเพราะว่ากว่าลูกที่นู่นจะจบ
อืม
ก็คงอีกนานนะคะ
อ่า อืมอายุต่างกันกี่ปีฮะ
6 ปีค่ะ
ก็คือน้องบีอายุมากกว่าเขา
ใช่ค่ะสติ๊ก 30หนู36ค่ะ
มาก อ๋อ36โอเคก็ยังมีได้นะยังรอได้อีกปีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อยู่ด้วยกันตั้งแต่เท่าไหร่ไอ้สติ๊กอายุ22เนาะตั้งแต่ติสติ๊กอายุ22
อ๋อ
22
อ๋อรู้จักกันตั้งแต่22อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
โอ้รอมานานเลย
ผู้บ่าวส่ำน้อย
ผู้บ่าวซ้ำน้อย
ครับ
<laughs> ผู้บ่าวซ้ำน้อย
แปลว่า
อะไรอ่ะผู้บ่าวซ้ำน้อยภาษาไทยมาจังไหน วัยรุ่นวัยรุ่นค่ะ
อ๋อวัยรุ่น อายุ22โอเค เออก็สติ๊กได้เคยเจอลูกๆของน้องบีใช่ไหมเคยเจอใช่ไหม
<laughs>
อืม
พ่อกันกับลูกแล้วลูกของนางบีจ้ะใช่ค่ะเจอกันแล้ว
อืม แปลกเนาะ <laughs> คือไอเราก็พูดภาษาไทยกลางแต่ว่าจะต้องให้น้องบี แปลเป็นภาษาอีสาน ให้กับคนต่างชาติเป็นชาวฝรั่งเศส <laughs> เออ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 
พูดไทยแปลเป็นไทย
แปลเป็นไทยพูดไทยแล้วต้องแปลเป็นไทยให้กับคนฝรั่ง
<laughs> ใช่ค่ะ
อีกทีหนึ่งเออก็ ไปเห็นว่าเขารักลูกของ
รักรักค่ะรักนะคะถ้าเกิดนี่คือประเด็นสำคัญเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รักลูกเราหนูก็คงไม่เอาเขาเหมือนกันคงไม่ได้อยู่กับเขานะคะเพราะว่าลูกคือดวงใจของเรา
บีมากอืม นะ
ลูกคือชีวิตของเรา เราสามารถตายแทนลูกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือความรักที่เป็นแม่เป็นลูกกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในวันนั้นสติ๊กไม่พิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้ลูกเราจริงๆถึงไม่ได้ในวันนั้นนะคะหนูคิดว่าถึงจะไม่ได้รักเหมือนลูกแท้ๆหรือไม่ได้รักลูกของหนูก็ตามแต่อย่าแสดงความรังเกียจหรือว่าไม่พอใจหรือว่าอะไรให้หนูเห็นถ้าเกิดว่าวันใดที่หนูเห็นกิริยาแบบนั้นคือหนูไม่เอาเลย เพราะว่าด้วยความที่หนูถึงจะรักเขามากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเลิกกันไปเขาก็คือคนอื่นแต่เรากับลูกอ่ะเราคือสายเลือดกันนะคะฉะนั้นหนูแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าต้องเลือกลูกที่เป็นสายเลือดของเราแต่เผอิญว่าสติ๊กเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายเป็นคนดีจริงๆค่ะอันนี้กล้าพูดค่ะเขาก็เลยแสดงให้เราเห็นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขามีความรู้สึกยังไง เขารักลูกเราจริงไหมจนวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ
อืม
ค่ะเหมือนเดิม
เยี่ยมมาก
ใช่ค่ะ สติ๊ก
เอา
ตอนที่ลูกย้ายไปอยู่ออสเตรเลียใหม่ๆช่วงประมาณ 7-8 ปีที่แล้วนะคะ เราเองไม่รู้หนทางเลยว่าจะไปเจอลูกได้ยังไงเพราะว่าตอนนั้นก็คือชีวิตลำบากด้วยนะคะ แต่เขาเองก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะมากมายค่ะน่าจะมีเงินประมาณ100,000ประมาณนี้แหละค่ะแต่เขาก็ตัดสินใจว่า เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้หนูได้เจอลูกเพราะว่าตอนนั้นลูกเพิ่งย้ายไปได้ประมาณ7 เดือนค่ะ ก็เลย เขาก็เลยช่วยหนูไม่ว่าจะเรื่องการทำวีซ่าเรื่องค่าใช้จ่ายตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ประหยัดกัน เพื่อที่จะได้เจอลูกค่ะเขาก็พาไปต้องขอบคุณไอสติ๊กหลายๆเด้อตั้งแต่มื้อนั้น
จ้า
<laughs> ที่ให้นางบีได้พ้อลูก
อืม
จ้ะ
เอออืมอ๋อมันมีอยู่ตอนหนึ่งเห็นบอกว่า คู่นี้ใช้ชีวิตแบบลำบากร่วมกัน จริงหรือเปล่าที่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไอ้สติ๊กเนี่ยใช้เงินวันละ20 บาทเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
In the beginning in the first time แหมตอนเขาย้ายไปอยู่สุรินทร์น่ะ
อืม
ไอสติ๊กได้ตังค์ใส่มือละ20 บาท
บ่มีตังค์เยอะ
บ่มีตังค์
บ่มีตังค์
ก็คือไอ้สติ๊กก็เฮ็ดงานนั่นแหละค่ะสติ๊กเองก็ทำงานแต่เงินที่เขาได้จากเงินเดือนตอนนั้นจากบาทเอง30,000นะคะซึ่งเขาเพิ่งจะเริ่มทำงาน
อืม
นะคะเพิ่งจะเริ่มทำงานในด้านนี้แหละค่ะเหมือนกับ เด็กใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเงินก็ถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินไทยก็ได้แค่เดือนละ30,000 บาท 35,000บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ที่ว่าเดือนนั้นขายได้มากขายได้น้อย
อืม
เงินที่เขาได้มาเขาก็จะให้หนูหมดเลย ก็ให้หนูเพื่อที่จะไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน
อืม
อย่างเงี้ยนะคะ ค่าน้ำค่าไฟทุกสิ่งทุกอย่างค่ะแล้ว ตัวหนูเองอ่ะก็ต้องส่งเงินให้ลูกที่อยู่ต่างประเทศด้วย
โอ้ย
ค่ะเป็นค่าส่งเป็นค่าเลี้ยงดูลูก เพื่อที่จะไม่อยากจะทำให้ลูกรู้สึกว่าแม่ทอดทิ้งเขา
อืม
ไม่อยากให้ลูกรู้สึกว่าวันที่เขาโตมาแล้วเขาอาจจะมองเห็นว่า แล้วเราในระหว่างที่หนูไม่ได้อยู่กับแม่แม่เคยดูแลหนูไหมอะไรอย่างนี้ อันนี้คือในส่วนที่เราเต็มใจที่จะดูแลลูกเองอย่างนี้นะคะก็เลย
อืม
แต่หลังจากที่ออกจากงานมาแล้วนะคะสติ๊ก เขาเป็นคนช่วย support ในเรื่องนี้จนเรามาเป็นที่รู้จักในโซเชียลจนสามารถทำเงินเองได้
อืม
พูดถึงว่าตัวนางบีกับตัวสติ๊กเนี่ยแหละค่ะซึ่งทำให้เงินมันงอกเงยขึ้นมาได้อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็ขอบคุณไอ้สติ๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ ซอยนางบีมาโดยตลอด
อืม
นี่ก็คือความดีที่ไม่เคยลืมเลยค่ะ
เยี่ยมมาก
ค่ะ
ขายของสักหน่อยตอนขายอะไรฮะทุกวันนี้ขายกาแฟเหรอครับ
กาแฟลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะโกโก้เป็นอาหารเสริมค่ะเป็นอาหารเสริม
อ๋อ
ไม่ต้องสั่งนะคะตอนนี้ออเดอร์ ถล่มทลาย
ไม่ <laughs> เออจะช่วยขายของสักหน่อยบอกไม่ต้องช่วยตอนนี้ขายไม่ทัน
ของไม่มีขาย จริงจริงๆค่ะตอนนี้คือสินค้าเราแบบถล่มทลายมากค่ะกาแฟลดน้ำหนักของนางบีค่ะ
โอเค เยี่ยม ดีมาก ครับครับก็ขอให้ร่ำขอให้รวยต่อไปนะฮะและขอให้รักกันนานๆนะครับขอให้มีลูกน่ารักน่ารักปีหน้านะครับขอบคุณมากครับนางบีและไอสติ๊กครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ